วัสดีครับลูกค้าชุดที่ลูกค้าเห็นก็จะเป็นชุด2x2นะซับ2ใบแต่นี้จะเป็น BV และดอกนากาชิแม่เหล็ก160ดอก500วัตต์นะของปั๊มนะของปั๊มแต่เสียงกลางตัวนี้จะเป็นรุ่นมินิคอนเสิร์ตเสียงกลางตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น123 500วัตต์เป็นเพจเหล็กเดี๋ยวต้องใช้ไม้เอ็มทำนะใช้ไม้เอ็มตะแกรงสวยๆตะแกรงรุ่นใหม่นะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นด้วยดอกก็จะเป็นดอก12นิ้วแม่160มี network อยู่ข้างในด้วยนะได้อันนี้1ตัวแล้วก็จะมี pre เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะก็จะรับประกันให้ลูกค้า1ปีแต่ดอกไม่รับประกันก็ 19,900 19,900 ก็ฟรีค่าขนส่งนี่แหละเก็บเงินปลายทางถ้าลูกค้ามารับเองที่โรงงานมาฟังเสียงที่โรงงานโรงงานก็จะลดให้ลูกค้า400นะ ลูกค้าเห็นนี่นะจะเป็นนักดนตรีละนักดนตรีจะนิยมเสียงกลางจะเป็น12นิ้วดอก500วัตต์อย่างเบสก็เบสเป็น15 15โครงปั๊มแม่เหล็ก160ก็เพราะว่า1ตัวเรื่อง15ตัวนี้1,000วัตต์นะปีตัวนี้ก็จะเป็นปีร้องเพลงคาราโอเกะนะเล่นมาได้2ตัวเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะ power กับปีก็โรงงานก็รับประกันให้ลูกค้า1ปีด้วยนะตัวนี้ก็ 19,900 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง ชุดนี้ก็จะเป็นชุด 23,590 ชุดนี้เขาเรียกชุดสเตอริโอตัวล่างก็จะไปทำเป็นเบสรุ่น 165 1,000 วัตต์ก็จะไปทำเบส2ใบแต่ตัวบนก็จะมาทำกลางแยกอิสระนะ545 800 วัตต์ตัวนี้เสียงกลาง12นิ้วนะข้างในมี network เสียงกลางก็แม่เหล็ก160ดอก500 วัตต์ของปั๊มนะลูกค้าของปั๊ม ชุดที่ลูกค้าเห็นนี่นะก็จะมี power 2 ตัวปี 1 ตัวตู้เบสเนี่ย2ใบตู้ซับเบสเนี่ย15 นิ้วนะโครงปั๊มนะแม่เหล็ก160ดอก500วัตต์ตัวนี้จะเป็นออเดอร์6แต่เสียงกลางตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษฮะตัวใหม่ฮะตัวนี้ก็จะมี network นะดอก12 นิ้วนะดอกตัวนี้500วัตต์นะลูกค้ากับ power ตัวนี้1,000 วัตต์นะนากาชิรุ่น165นะขับเบสตัวบน545จะเป็นขับกลางปีตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะ 23,590 บาทเนี่ยลูกค้าฟรีค่าขนส่งนะเก็บเงินปลายทางนะ ชุดนี้ที่ลูกค้าเห็นนี่นะจะเป็น2x2 เครื่องปรุงเนี่ยก็จะเป็น4x4 ก็จะมี power 2 ตัวแล้วก็ปีตวงแล้วก็ไมค์แล้วก็กล่องแหลก 10U นะ power ตัวล่างเนี่ยเป็นรุ่น 165 เบสตัวนี้ก็จะเป็นเบส BV ละส่วน power ตัวบนเนี่ยจะเป็นรุ่น 545 545เนี่ยก็จะเป็น800 วัตต์แบรนด์นากาชินะขับกลางตัวนี้ได้4ใบเลยนะแล้วก็จะมีปีคาราโอเกะก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นการ์ด USB ได้นะของนากาชินะมีไมค์ตัวนี้เป็นรองท็อปเลยนะทุกตัวรับประกัน1ปีดอกไม่รับประกันนะดอกไม่รับประกัน ชุดนี้ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกัน ที่ลูกค้าเห็นนี่นะก็จะเป็น2x2 เครื่องปรุงจะเป็น4x4 ดอกโครงปั๊ม500 วัตต์แม่เหล็ก160 แบรนด์นากาชินะเสียงกลางตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ละข้างในมี network นะแม่เหล็ก160 เหมือนกันเนี่ย power ตัวนี้จะเป็น power 2 ตัวละ power 2 ตัวมันก็จะเป็นระบบสเตอริโอฮะตัวนี้ขับเบสโครงปั๊มได้4ใบใช่ไหมลูกค้าตัวนี้4x4 ส่วนตัวบนก็จะมาขับกลางปีก็ปีคาราโอเกะก็เล่นต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วก็เล่นการ์ด USB ก็ได้ไมค์ตัวนี้ที่ต้อยให้ไปเนี่ยจะเป็นตัวรอง top เลยก็ตู้ rack ก็จะเป็นตู้ rack ทรงนี้เลยนะชุดนี้ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางนะทุกตัวรับประกัน1ปีนะยกเว้นเรื่องดอกดอกไม่รับประกัน